สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ suthichai live ครับเช้าวันนี้ผมนัดคุณทอมเครือโสพลมาคุยเพราะว่า2 ปีของทรัมป์นะครับเมื่อวานนี้วันที่ 20 มกราถ้าจำได้เนี่ย 20 มกราเมื่อ 2 ปีก่อนคนชื่อโดนัลด์ทรัมป์ เศรษฐีนักบริหารธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ทุกคนช็อกตกใจ สมัครประธานาธิบดีแล้วมีประชาชนคนอเมริกันเลือกเป็นผู้นำด้วยผ่านมา 2 ปีนี่อเมริกาเปลี่ยนไปมากมายเลยครับเปลี่ยนไปอย่างเหลือเชื่อจริงๆแต่ทรัมป์ก็อยู่มาได้ครบ2 ปีจากนี้ไปอีก2 ปีทรัมป์จะรอดหรือไม่อย่างไรนี่ต้องถามคุณทอมครับและคุณทอมกำลังจะเดินทางไปแคนาดาไปอเมริกาด้วยนะครับสวัสดีครับคุณทอมครับ
สวัสดีครับพี่ครับอรุณสวัสดิ์ครับทุกคน
ครับ ตกลง2 ปีของทรัมป์นี่โลกนี้เปลี่ยนไปอย่างไรบ้างทอม2 ปีที่ผ่านมา
ก็ สิ่งแรกนะครับเมื่อกี้ที่พี่พูดว่า
อืม
อเมริกาเปลี่ยนไปเนี่ยผมว่าต้องพูดอันที่สองเนี่ยไม่ใช่อเมริกาเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับโลกเปลี่ยนไปเลยนะครับ
อืม <laughs> ใช่เพราะคนคนนี้คนเดียวนะ
ไม่น่าเชื่อนะ
อืมอืม
มันแปลกนะพี่นะคนในโลกนี้มีหลาย 7,000 ล้านคนใช่ไหม
ใช่
มันก็เป็นอะไรสุภาษิตที่แท้จริงนะคนคนเดียวเปลี่ยนโลกได้นะ
ใช่ทั้งไม่ว่าจะเป็นแง่ดีหรือแง่ไม่ดีก็ตามเนี่ยเปลี่ยนได้หมดเปลี่ยนได้หมดเลย
ก็คงกัน <laughs> ก็
ครับอืม
อย่างแรกนะครับ หลังจากทรัมป์ชนะแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ทุกคนก็บอกหมดเลยว่าโลกเราชิบหายแน่
<laughs>
งั้นเอาให้แฟร์กับโดนัลด์ทรัมป์ดีกว่า
เออ
โลกเรายังไม่ชิบหายนะครับ
ใกล้ๆแล้วมั้งใกล้ๆแล้วมั้งทอม
ปรมาณูยังไม่ลงนะ
ใกล้ๆแล้วมั้งทอม
เรา2 ปีดีก่อนไหมครับพี่แล้วก็มา2 ปีที่เราคิดว่าไม่ดี
<laughs> หมายความว่า2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเหรอหรือว่า2 ปีข้างหน้า
ไม่2 ปีที่เขาผ่านมานะครับครบสิ่งดีก็มีพี่ให้แฟร์นะครับทรัมป์เขานะ
ครับครับ
especially กับชาวอเมริกันเรื่องเศรษฐกิจใช่ไหมครับ
ครับอืมอืม
คือจะถกเถียงไม่ได้เลยว่าทรัมป์มาอยู่เป็นประธานาธิบดี2 ปีเนี่ยเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ย
อ่า ครับ
กลับมาเป็นเศรษฐกิจเบอร์หนึ่งของโลกจริงๆ
อืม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 
นะครับ
ครับ
จากประสบการณ์ส่วนตัวเลยเนี่ยนะครับ
ครับครับ
หุ้นของผมในอเมริกาเนี่ยขึ้นเกือบ 48% ที่ผมเล่นนะครับ
โอ้โหโอ้โหฉะนั้นทอมก็จะต้องโหวตให้กับทรัมป์อีกสิเนี่ยอีก 2 ปีข้างหน้า
ราคา คือ เราก็บอกว่ามันมีเรื่องดีแต่เรื่องไม่ดีมันก็มีไงแต่เราพูดเรื่องดีกว่าดีไหม
<laughs> ดีเรื่องดีเศรษฐกิจดีนี่เป็นฝีมือทรัมป์จริงหรือเปล่าทอมมีคนที่เขาไม่ชอบทรัมป์ก็บอกว่าโอ้ยมันดีตั้งแต่สมัยท้ายๆโอบามาแล้วทรัมป์มาขี่คลื่น
รัก
ได้ประโยชน์ฟลุกบังเอิญเนี่ยแต่ว่าจริงๆบรรยากาศที่ทรัมป์มาลดภาษีให้กับบริษัทยักษ์ๆนี่ก็แน่นอนนะมีส่วนช่วยให้หุ้นเฮิ่นขึ้นพอสมควรทีเดียว
คือเราต้องมองอย่างนี้ครับพี่สมมติไปว่าโอบามาเนี่ยเป็นคนจุดใช่ไหมครับให้จรวดนี้
อืม อืม
วิ่งขึ้นเขาเรียกว่าจรวดเศรษฐกิจเนี่ยวิ่งขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ทรัมป์เนี่ยแน่นอนนะครับได้ช่วยให้มีน้ำมันเนี่ยกับจรวดเนี่ยวิ่งไปไกลกว่าอีกโดยที่เขาทำอะไร
อืม อืม อ่า ครับ
หนึ่งเขาทำสำเร็จจริงเรื่องปรับระบบภาษีที่อเมริกา
อืม อืมอืม
แล้วก็ลดภาษีให้กับคนที่ทำธุรกิจนะครับ
ใช่
อันเนี้ยต้องชมเขาว่าเขาทำสำเร็จจริงแล้วมันก็ได้
อืม
stimulate เศรษฐกิจของอเมริกาอย่างที่เขาพูดเลยใช่ไหมครับ
กระตุ้นกระตุ้นเศรษฐกิจได้ใช่ครับ
ใช่สองที่เขาลดอำนาจรัฐเนี่ยแล้วก็คืนอำนาจให้กับพวกธุรกิจและพวกประชาชนเนี่ยก็ช่วยเยอะ
อืม อืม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 
เพราะ คนไทยต้องเข้าใจนะครับก่อนทรัมป์มาเนี่ยทำธุรกิจในอเมริกานี่ไม่ง่ายนะจะทำอะไรทีต้องไปขอ
ครับ ครับอืม
license นู้น license นี้โอ้ยปวดหัวใช่ไหมฮะ
ครับครับ
โดยทรัมป์เนี่ยเขาชัดเจนเขาลดอำนาจรัฐเพื่อกับให้เศรษฐกิจเนี่ยมันเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ
อืม ครับใช่อืม
อันนี้งั้นต้องชมทรัมป์เรื่องเศรษฐกิจสำหรับชาวอเมริกันอีกอย่างหนึ่งที่เขาน่าจะชอบใช่ไหมครับ
ครับ
ชาวอเมริกันที่เป็น voter ของทรัมป์นะ
อืม
หรือเป็นคนขาวที่อยู่อเมริกาเนี่ยก็คืออะไรก็คือเรื่อง ศาลสูงสุดของประเทศใช่ไหมครับ Supreme Court
ครับ ครับ
ทรัมป์ก็ได้ทำความสำเร็จในการที่ได้แต่งตั้งนะครับ Supreme Court Justice คนใหม่เข้าไป
อืมอืม อืม
กับสองถ้าเราไปดูระบบการยุติธรรมของประเทศอเมริกาทั้งประเทศเนี่ย
ครับ ครับ
ตอนนี้ผู้พิพากษาที่เข้าไปนั่งอยู่ตามเก้าอี้เนี่ย
อืม
ก็จะเป็น conservative ทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
งั้นสิ่งนี้มันจะอยู่หลังจากทรัมป์เนี่ยออกไปจากการเป็นประธานาธิบดีแล้วเนี่ยไป 20-30 ปีเลยนะครับ
เพราะว่าตำแหน่งผู้พิพากษาศาลสูงสุดของอเมริกานี่อยู่ตลอดชีวิตใช่ไหม
ใช่ถ้าไม่บอกว่างั้นสำหรับ คนที่เราเรียกว่า conservative white middle America เนี่ยอันนี้ผมว่าทรัมป์ทำความสำเร็จมากเพราะว่า
อืม อืม อืม
ขบวนยุติธรรมของอเมริกาเนี่ยชัดเจนมากว่ามันจะไปทิศทาง ที่ทรัมป์ได้ตั้งเอาไว้ไป
อืม
20-30 ปีเลยนะครับ
อืมอืมใช่
อีกอย่างหนึ่งที่ทรัมป์ทำความสำเร็จเนี่ยก็คือ
อืม
ทำให้มีการ immigration หรือว่า illegal immigration หรือ immigration ที่ถูกกฎหมายนะลดลงไปเยอะ
ครับ นั่นคือนโยบายหาเสียงเขาซึ่งได้ผลสำหรับชนชั้นกลางอเมริกาจำนวนหนึ่งที่เห็นว่าต่างด้าวเข้ามาแย่งงานต่างด้าวเข้ามาเอาเปรียบ
ใช่ ใช่
และต่างด้าวเอาก่อการร้ายเอายาเสพติดเข้ามาซึ่งทรัมป์พูดซะจนคนเชื่อเลยนะจริงไม่จริงอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ทรัมป์พูดเออ
คนก็เลยไม่คนเมืองผมไอ้แต่นะพี่อันนี้ทำก็ทำถูกนะ
ครับ
คนมันเลยไม่กล้าเลยอย่างไรที่จะเข้ามาในการผิดกฎหมายลดลงไปเยอะนะครับตรงนี้
อ่าฮะครับแต่
นะครับอันนี้เขาก็สำเร็จ
ครับ
เรื่องพนักงานตกงานก็ลดลงไปเยอะ
ครับ ครับอืม
นะครับสำหรับนโยบายต่างประเทศใช่ไหมครับผมว่า
อืม
ถ้าเรายังอย่าเพิ่งนับรัสเซียนะพี่นะ
ครับ
ผมว่าทรัมป์เองเขาก็ขู่ประเทศอื่นเนี่ย ให้เปลี่ยนแปลงนโยบายเพื่อให้อเมริกาไม่เสียเปรียบเยอะอาทิเปลี่ยนแปลงนาฟตาใช่ไหมครับ
อืม อืม ใช่
วันนี้ก็ยินดีเลยฉันจะชกกับเมืองจีนน่ะใช่ไหม
ซัดกับจีนเลยซัดกันตรงไปตรงมาเลย่เออครับอืมอืมอืม
ใช นะผมก็บอกว่าสิ่งพวกนี้ถ้าเราจะมองว่า2 ปีทรัมป์ทำสำเร็จไหมทำความสำเร็จแต่ปัญหาคืออะไร
อืม ครับ
มันถูกกลบไปด้วยข่าวที่ มันไม่น่าเชื่อว่า
<laughs> เป็นผู้นำ
<laughs> ประธานาธิบดีของอเมริกาจะเกิดขึ้นได้
เออ เป็นผู้นำที่ไม่มีความรับผิดชอบต่อเรื่องของความถูกต้องศีลธรรมเคารพเรื่องผู้หญิงเรื่องเด็กเรื่อง เข้าใจเรื่อง climate change global warming ก็ไม่ยอมรับรู้ แล้วก็ประกาศเลิกไอ้ TPP ไม่สนใจพันธมิตรเก่าบอกว่าญี่ปุ่นเกาหลีใต้เอาควักกระเป๋าเองแล้วนะฉันไม่เอาแล้วเนี่ยนะทั้งหมดนี้มันแสดงถึงความขาดความเป็นผู้นำขาดจิตสำนึกของความเป็นผู้นำไอ้ตรงนี้แหละที่เป็นจุดอ่อนอืม
ผมว่า ที่พี่สุทธิชัยพูดถูกต้องครับ
อืม
2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรายิ่งเห็นความชัดเจน
อืม
ของการที่ผู้ชายคนนี้ไม่มีศีลธรรมเลย
ครับ
นะครับคือ
ครับ
พูดไม่ได้เต็มปากเพราะอะไรดูคนรอบข้างเขาใช่ไหมครับ
ครับ
เริ่มตั้งแต่ไมเคิลฟลิน
อืม
พอลแมนาฟอร์ดที่เคยเป็น
อืม
ผู้รณรงค์การหาผู้นำคะแนนหาคะแนนให้เขาเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ไมเคิลโคเอนที่เป็นทนายส่วนตัวเลยใช่ไหมครับ
โอ้ยคนนี้กำลังจะฆ่าทรัมป์เนี่ยไมเคิลโคเฮนกำลังจะให้การ
ใช่
กับ กรรมาธิการในสภา อย่างเปิดเผยนี่เขานัดหมายกันแล้วนะแล้วสองที่มีข่าวของบัส ฟีดเนี่ยที่ออกมาอ้างว่าโคเฮนได้ให้การกับ กรรมการอิสระของโรเบิร์ตมิลเลอร์ว่าทรัมป์สั่งให้เป็นคนโกหกถึงแม้ว่าจะมีการปฏิเสธแล้วเนี่ยนะว่าไม่ได้พูดขนาดนั้นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ผมเชื่อว่ามันมีร่องรอยของความเป็นจริงพอสมควรที่จะทำให้ทรัมป์เนี่ยนอนไม่หลับนะเพราะว่าทรัมป์ลืมไปแล้วว่าตัวเองสั่งอะไรพูดอะไรแต่ว่ารู้อย่างเดียวว่าเฮ้ยโคเฮนเอ็งไปจัดการ
ก็
เอ็งจะทำอะไรก็ได้นะเอ็งต้องไปบอกว่าไม่จริงฉะนั้นผมว่ามันมีข่าวอยู่ฉะนั้นไปไปมาๆยังไงต้องจับผิดทรัมป์จนได้แหละทอม
ได้ ก็ตรงไหนที่มีควันส่วนมากก็จะมีไฟใช่ไหมครับพี่
ใช่เขาเรียก smoking gun
แต่ต้อง บอกครับพี่ว่า
อืม
อันเนี้ย เป็น failure ของทรัมป์เพราะทรัมป์ตอนที่เขา
อืม
เป็นประธานาธิบดีวันแรกนะครับ2ปีที่แล้วเนี่ย
อืม ครับ
เขาบอกเลยว่า คนรอบข้างเขาเนี่ยจะเป็น the best เขาจะนำแต่คนที่ดีที่สุดมาทำงานให้กับชาวอเมริกา
อืม เออ
เขาจะล้างความสกปรก
อืม
clear อะไร clear the swamp ใช่ไหมครับ
Clear the swamp หมายความว่าเอาล้างน้ำเน่าในวอชิงตันก็บอกในวอชิงตันนะมันมีไอ้ น้ำเน่าเยอะเลย มันมีบ่อน้ำเน่าผมจะมาล้างน้ำเน่าออกที่ไหนได้เอาน้ำเน่าใส่เพิ่มก็อีกนะหลายหลายจุด
ถูกต้อง อันเนี้ยเป็น failure
เออ
ในการที่หนึ่งหาคนที่เก่งมาทำงานไม่ได้จริง และนอกจากคนที่ไม่เก่งแล้วเนี่ยยังเป็นคนที่มีอะไรตุ๊กติ๊กใช่ไหมครับคือไม่ใช่เป็นคนเลวเยอะที่ทำงานให้กับทรัมป์เนี่ยอันนี้ผมเป็น
ครับ ครับ
failure
ครับไม่คนดีคนดีทำงานกับทรัมป์ไม่ได้คนที่มีหลักการทำงานทรัมป์ไม่ได้ทอมออกไปกี่คนแล้วล่ะออกมาทยอยออกกันเดือนละคนสองคนเลยนะเนี่ยอืมอืม
อันที่สอง ก็นี่ไงพี่ ก็นี่ไง ก็นี่ไงและอันเนี้ยผมว่าจะเป็นสิ่งที่จะอันตรายมากสำหรับประธานาธิบดีทรัมป์
อืม
อีก2 ปีที่จะยังต้องอยู่ในตำแหน่งไงใช่ไหมครับ
ใช่
แต่นอกจากนั้นแล้วที่เขา
ใช่
fail เนี่ยนะครับที่ผมมองก็คือ เรื่องใช่ไหมครับอย่างที่บอกเรื่องมนุษยธรรมเรื่องศีลธรรมเนี่ยเขา
อืม
fail เต็มที่เลย
อืมอืม
นะครับ คือความกลางของทรัมป์เนี่ยผมว่าเรื่องที่มีนักข่าวซาอุถูกฆ่าเนี่ยคุณคาโชกีเนี่ยนะครับ
อ่ะ ครับ
อันนี้เป็น failure ของ leadership ของทรัมป์อย่างเต็มประตูเลย
ใช่ ใช่
ไม่มีทางเลยที่ประเทศซาอุจะทำอย่างนี้ได้
อืม อืม
ถ้าเขาไม่คิดว่าทรัมป์เนี่ยเป็นคนที่จะยินยอม
อืม อืมใช่
งั้น อำนาจเรื่องถูกต้องที่อเมริกามาตั้งแต่
อืม
หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองใช่ไหมพี่สุทธิชัย
ครับ
ว่าเป็นตำรวจของโลกเป็นคนที่นำสิ่งที่ดีมาให้กับโลกเนี่ยมันหายไปกับ2
อืม ครับ
ปีที่อยู่กับทรัมป์จริงๆ
ใช่
อันนี้เป็นสิ่งที่ failure อย่างมหึมา
ครับผมจะบอกว่ามันเป็นการเปลี่ยนระบบ ระเบียบของโลก World Order เนี่ยทรัมป์เปลี่ยนหมดเลยแล้วก็ทำให้เปิดช่องว่างให้กับจีนเข้ามาขยายอิทธิพลมากขึ้นในเวทีระดับประเทศรัสเซีย รัสเซียมีบทบาทมากขึ้น ขณะเดียวกันก็ทำให้ญี่ปุ่นอ่อนแอลงเพราะว่าญี่ปุ่นรู้สึกต้องหันซ้ายหันขวาแล้วว่าอเมริกายัง back อยู่หรือเปล่า เกาหลีใต้ก็ไม่ค่อยแน่ใจ คิมจองตั้งแต่ว่าต้องชมทรัมป์อย่างหนึ่งจะโดยตั้งใจหรือไม่ทรัมป์ที่สามารถให้คิมจองอึนมาประชุมสุดยอดได้เนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นความสามารถ
ก็บอกเรื่อง ขบวนการต่างประเทศเขาเนี่ยอันเนี้ยก็เป็น
อืม
ชิ้น สำคัญใช่ไหมครับที่ทำให้เกาหลีเหนือเนี่ยไอการที่จะมีระเบิดปรมาณูใช่ไหมจะทดลองระเบิดปรมาณู
ครับ อืม ครับ
อันนี้ความอันตรายสำหรับโลกเราก็หายลงไปอันนี้ก็ต้องชมเขาก็ว่าทรัมป์เนี่ยผมบอกอะ
ใช่ อืม
ถ้าเขาไม่มีไอการที่ว่าเสียเรื่องศีลธรรมนะ
อืม <laughs>
หรือไม่มีการเสียเรื่องตุ๊กติ๊กเรื่องบ้าๆบอกเขานะจริงๆแล้วถ้าเรามองในสายตาของ
ของนักบริหารใช่ไหม
ผลงานนะ
นักบริหารใช่ไหม
ถ้าเป็นใช่เขาบริหารประเทศได้ดีเพราะจริงๆแล้วคนอเมริกาอย่าลืมนะครับพี่ทรัมป์พูดตลอดเวลา
อืม ครับ
ผมไม่ได้เป็นประธานาธิบดีให้โลกผมเป็นประธานาธิบดีให้อเมริกา
เออ Make America Great Again หรือว่า America First เนี่ยมันก็ทำให้พวกเราที่ไม่ได้เป็นอเมริกันต้องเป็นห่วงเป็นใยมากเลยเฮ้ย
ใช่
Make America Great Again เนี่ยแล้วคนอื่นเข้าทำไงอ่ะคุณ Great คนเดียวเหรอ ใช่ไหม
ก็ในสายตาของ
อืมอืมอืม
ถึงบอกครับพี่งั้นก็ต้องมาคำถามที่สองเลยครับ
อืมอืม อืม
แล้วทรัมป์จะอยู่รอดไหมอีก2 ปีเพราะตอนนี้ทุกคนพูดหมดว่าดูเหมือนจะไม่รอด
อ่า อืม ครับมีคอลัมน์ล่าสุดเมื่อวานหนังสือพิมพ์อเมริกันฉบับหนึ่งบอกว่าให้ทรัมป์อีก6
นะ ก็
เดือนเจ๊งแน่นอน6 เดือนเราจะไม่เห็นทรัมป์จะเห็นไมค์เพนส์ แล้วบางคนก็บอกว่าไมค์เพนส์แย่กว่าทรัมป์อีกนะคุณระวังให้ดีนะ
ผมถามพี่ก่อนกันแล้วกันพี่ว่ายังไงครับ2
อ่า
ปีข้างหน้าของโดนัลด์ทรัมป์
ไม่ผมว่าจากนี้ไป2-3 เดือนเนี่ยทรัมป์จะเจอวิกฤตที่หนักที่สุดตั้งแต่เข้ามาแล้วจะรอดหรือไม่รอดอยู่ที่หลักฐานที่โรเบิร์ตมูลเลอร์จะหาได้เกี่ยวกับเรื่อง ทำ obstruction of justice ไอ้ข้อเนี้ย ที่จะเป็นมี smoking gun หรือเปล่า smoking gun ในที่นี้หมายถึงหลักฐานที่จับได้คาหนังคาเขาเนี่ยจะมีหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าที่ผมเห็นเนี่ยมันใกล้เข้าไป ที่จะมีหลักฐานยืนยันว่าทรัมป์เป็นคนสั่งให้ไมเคิลโคเฮนเนี่ยโกหกต่อคอนเกรส และถ้ามีหลักฐานชัดเจนว่าโกหกต่อคอนเกรสเนี่ย obstruction of justice ข้อหานี้แรงและจะนำไปสู่ impeachment แน่นอน แน่นอน
ผมมองไงพี่ถ้า
ครับ
เป็นเรื่องใหญ่ๆนะ
อืม
คงไม่ทำให้ทรัมป์เนี่ยตกจากเก้าอี้ได้หรอก
อืม
แต่มันก็แปลกนะครับพี่เรื่องการเป็นผู้นำเนี่ยส่วนมากมันจะเขาเรียกว่าอะไรตายน้ำตื้นใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ใช่
ดูอย่างประเทศไทยของเราเองตอนนั้น คุณสมัครสุนทรเวชไม่ได้ทำอะไรเลยเพียงแต่ไปทำอาหารใช่ไหมครับก็ตายน้ำตื้นได้
<laughs> ใช่ใช่
บิลคลินตัน
อ่าฮะ
นะโดนไม่รู้กี่คดีก็ไปตายน้ำตื้นเพราะว่าชอบ ให้สุภาพสตรีมาดูดซิก้าเขาใช่ไหมครับ
<laughs>
ทรัมป์
มันเป็นเรื่องที่
ก็เหมือนกันพี่ผมว่าเรื่องนี้อาจจะตายน้ำตื้นจริงๆ
พวกนี้ ครับตายน้ำตื้นเพราะว่าทรัมป์ไปทำอะไรไว้เยอะไงพูดง่ายๆคือไปขี้เอาไว้เยอะอะแล้วมันก็ต้องเหม็นจนเจอแห่งหนึ่งอ่ะคนต้องจับจน
สักอันหนึ่งไงใช่
ได้คาหนังคาเขาฉะนั้นผมเชื่อว่าเขาต้องเจอวิกฤต แล้วก็มีคนวิเคราะห์ถึงขนาดนี้ครับทอมว่าถ้าทรัมป์ไปเพราะ impeachment แล้วไมค์เพนส์เนี่ยจะถูกโยงเข้าไปในหลายเรื่องที่ทรัมป์ทำเนี่ยคนที่เป็นเบอร์3ที่จะขึ้นมารักษาการตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยคือแนนซี่เพโลซี่เลยนะทรัมป์ แนนซี่เพโลซี่นะผู้นำเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรเดโมแครตที่ตอนนี้กำลังเผชิญหน้าอยู่กับทรัมป์เพราะว่า shutdown วันนี้เป็นวันที่30แล้วมั้งทรัมป์วันนี้ครบเดือนแล้วนะ shutdown เนี่ย
พี่อธิบายให้คนไทยฟังหน่อยได้ไหมครับว่าไอ้ shutdown 30 วันนี้แปลว่าอะไรเพราะคนไทยหลายคนยังไม่เข้าใจนะว่ามันรุนแรงแค่ไหน
มันโดยกฎหมายนี่มันก็คือว่าถ้างบประมาณไม่ผ่านเนี่ย งบประมาณมันมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับเงินเดือนค่าใช้จ่ายของรัฐบาลกลาง ถ้าไม่ผ่านเนี่ยหยุดเลยนะแล้วก็มันก็ผ่านมา1 เดือนเต็มๆ ปกติเนี่ย
แต่คือ
สภา
พนักงานมากกว่า 800,000 คนทำงานไม่ได้เลย
ใช่800,000นี่คุณต้องคูณครอบครัวเขาด้วยนะทรัมป์สมมติว่า
ใช่ครับถูกต้องเป็นล้านครับ
บ้านหนึ่ง มีเป็นล้านคนแล้วก็มันไม่ใช่แค่ล้านมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วย TSA ที่สนามบินน่ะเคยไปอเมริกาใช่ไหมคุณจะเห็นในเจ้าหน้าที่ติดป้าย TSA เนี่ยก็คือเป็นคนที่ดูแลกระเป๋าความปลอดภัยของกระเป๋าคุณน่ะก็จะมาตรวจ TSA ไม่มีเงินเดือนเลยนะตั้งแต่1 เดือนที่ผ่านมาฉะนั้นหลายคนก็ลาไม่มาทำงานแล้ว สายการบินหลายสายสนามบินหลายแห่งเนี่ย มีการลดจำนวนเที่ยวบินไปนะ ผมไม่รู้ว่า
ใช่
ทอมบินไปอเมริกาครั้งนี้จะไปเจอไหมว่าสนามบินบอกว่า สนามบินวันนี้ทำงานแค่ครึ่งวันอย่างเงี้ย <laughs> คุณว่ายังไง
ก็เป็นห่วงเหมือนกันนะครับพี่แต่ต้องบอกครับว่า คนก็บอกกันว่าแล้วสุดท้ายแล้วอีก2 ปีเนี่ยทรัมป์จะหลุดจากตำแหน่งหรือเปล่า
ใช่
ผมก็บอกว่าเขาจะไม่หลุดเพราะเรื่องใหญ่ๆแต่อาจจะหลุดเพราะเรื่องนี้คือเขาเรียกว่า obstruction of justice เนี่ยใช่ไหมครับ
ใช่
เพราะคดีเนี่ยสำหรับเขาเนี่ยผมว่ามันเป็นคดีที่ทำได้ง่ายที่สุดใช่ไหมครับ
อืม
คือไปกีดกันให้ระบบการยุติธรรมเนี่ยไม่เกิดขึ้น
ครับ
นะครับงั้นอันเนี้ยเป็นไปได้งั้นผมถึงเตือนคนไทยทุกคนเนี่ย
ครับ อืม
ปีนี้น่าจะเป็นปีที่ปั่นป่วนมากสำหรับเศรษฐกิจอเมริกา
ครับอืม
เพราะการเมืองอย่างที่คุณสุนิชัยพูดใช่ไหมครับเดโมแครตเนี่ยเขาชัดเจนมาก
ครับ อืม
ฉันจะไม่ยอมสักนิ้วหนึ่งเลย
ไม่ยอมไม่ยอมอืม
งั้นทรัมป์เนี่ยถึงจะโดน impeach เขาเรียกว่าอะไรพี่ถึงจะไม่โดน
อืม
impeach นะแต่ก็โดนตัดability
อืม
เนี่ยที่จะทำงานได้เยอะแล้ว
ครับ ครับก็จะเป็นง่อยอ่ะ เป็นง่อยอ่ะเป็นง่อยอ่ะและก็ความที่
เป็นง่อยตอนนี้ใช่
จะต้อง ควบคุม The Republican ให้อยู่ในแถวด้วยเนี่ยก็ไม่ใช่ง่ายนะ Republican ตอนนี้ก็เริ่มจะ ไม่แน่ใจแล้วนะว่าถ้าอยู่กับทรัมป์เนี่ยตัวเองจะรอดหรือเปล่าด้วย
ถูกต้อง
อืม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 
ถึงบอกครับว่าอยากให้คนไทยเนี่ยตามนะครับรายการคุณสุทธิชัยดีๆเพราะอย่างที่เราพูดกันตลอดเวลาใช่ไหมครับ
ครับ
อเมริกาจามเนี่ยทุกคนเป็นไข้หมด
<laughs> ครับ
และอย่าลืมนะครับพี่ตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องอเมริกาอย่างเดียวนะมันมีเรื่อง Brexit ด้วยที่ มึนไปหมดแล้วตอนนี้โลกเรามันปั่นป่วนจนผมมึนไปหมดเลยอ่ะ
Brexit <laughs> วุ่นวายไปหมดดังนั้นเรามีหน้าที่พยายามหาข้อมูลมาอธิบายแล้วก็เชิญผู้รู้เนี่ยมาช่วยกันคุยกับผมอย่างนี้อย่างที่ทอมทำอยู่นี่แหละฉะนั้นทอมกำลังจะไปแคนาดานะครับจะไปทำธุรกิจเรื่องกัญชาฉะนั้นผมก็จะฝากคุณทอมไปเช็คข้อมูลหน่อยว่าที่นั่นเป็นยังไงเพราะว่าแคนาดานี่ใช้กัญชาได้ทั้งเพื่อการแพทย์และเพื่อสันทนาการด้วยนะครับดังนั้นก็จะ
ก็ ตามความแนะนำของคุณสุทธิชัยนะครับคราวนี้ผมไปผมจะทำเป็น วิชาการวิดีโอกลับมาให้คนไทยแล้วก็แชร์กับคุณสุทธิชัยหน่อยนะครับ
ให้ข้อมูลใช่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องกัญชาในแคนาดาและในอเมริการัฐไหนทำอะไรอย่างไรเพื่อจะได้เป็นแนวทางให้กับคนไทยเราด้วยครับที่จะได้เข้าใจ
ใช่ครับ
ว่าเรื่องกัญชานี่จะมีผลทางด้านดีกับเราอย่างไรบ้างและประเทศอื่นที่เขาทำแล้วเขาเจออะไรบ้างตอนนี้คุณทอมอยู่ในรถไปสนามบินใช่ไหมครับครับ
ใช่ครับ กำลังไปสนามบินพี่รู้เปล่าครับว่า
ครับ
เดี๋ยวผมจะไปลงที่โทรอนโตนะครับแคนาดานะครับ
ครับครับ
-19อีก -19
โอ้โห นี่คุณหนีฝุ่นละอองของกรุงเทพไปนี่ใช่ไหมเออ
พี่ผมขอพูดในเรื่องฝุ่นนิดนึงได้ไหม
แต่ทำไมอ่ะคุณจะหนีฝุ่นไปแล้วคุณไม่มีสิทธิ์พูดแล้วเราอยู่ที่
ไม่พี่ ผม อันนี้พี่อาจจะมีคนใส่หน้าไม่ชอบที่ผมพูดมาเยอะมากเลยนะ
โอเคไหนลองพูดสิ
ผมเป็นคนที่เติบโตที่ LA พี่ลอสแอนเจลิส
ครับ
เป็นเมืองที่เราบอกได้เลยว่าเป็นเมืองกลางของไอ้ฝุ่นละอองนี่เลยอะ
เออใช่ LA นี่
smog
ใช่
ที่ LA เนี่ยเยอะสุด
LA มีชื่อเสียงไม่ดีทางด้านนี้ใช่เออ
นะครับงั้นผมจะขอเตือนคนไทยอย่างนะครับ
ครับ
ไม่ต้องตื่นเต้นกลัวดราม่ากันขนาดนี้หรอกไม่มีใครจะเดินออกไปแล้วอยู่ดีสลบแล้วตายเพราะไอ้ฝุ่นนี้หรอก
เฮ้ย
นะ
อืมไม่
พี่ผมแฟร์พี่
ครับ
มันผมว่ามันดราม่าไปหน่อยคือจริงๆแล้วเนี่ยใส่หน้ากากเนี่ยไม่ต้องไปซื้อไอ้ N95 บ้าบอเลยใส่หน้ากากเนี่ยกับ surgical เนี่ยก็พอแล้วจากประสบการณ์ผมเองนะครับ
<laughs>
คือ
คุณทอมอาจจะมี
ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยป้องกันแต่ไม่ต้องเวอร์บ้าอย่างกับไม่ออกไปเดินข้างนอกเลยไม่ไปตีกอล์ฟเลยกลัวกันไปหมด
ไม่นะคนกลัวเยอะจริงนะคนกลัวจริงนะเพราะว่าไอ้ PM 2.5 เนี่ยมันเล็กมากแล้วมันเข้าไปในปอดคุณเข้าไปในเส้นเลือดคุณ
คือผมว่า เข้าใจไง พี่ คน ไม่พี่คนกลัวเยอะตอนนี้เพราะอะไรเพราะหนึ่งไม่หาข้อมูลกับสองเพราะสื่อเนี่ยชอบสร้างอะไรให้คนกลัวคนจะได้ไปดูข่าว
อื
นะครับ
มนะเขาก็
คือคนไทยส่วนมากเนี่ย
สื่อก็ว่าถือว่าเขาทำหน้าที่แหมสื่อก็ต้องเตือนภัย
ทำหน้าที่ขายข่าว
ไม่จริงข่าวอื่นๆเยอะแยะ
ขายหน้ากากกันนะดิ
คนทอมข่าวการเมืองเนี่ยก็ขายได้อยู่แล้วไม่ต้องเอาฝุ่นละอองมาขายหรอกข่าวการเมืองสนุกจะตายวันๆเนี่ยนะมีเรื่องเละเทะเยอะแยะเลยใช่ไหม
ก็อย่างเงี้ยผมว่าคนไทยควรจะป้องกันสุขภาพแต่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องดราม่ากันแล้วจนไม่ให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงไปเลยนะครับ
ใช่ไหม เออ ไม่แต่ว่าถ้าไม่โวยวายนะทางการก็จะไม่ทำอะไรไงทอมเข้าใจเปล่า
แต่
รถควันดำอะ ใช่
พี่สังเกตอะไรอย่างไหมครับ
ครับ
เรื่องฝุ่นหรือเรื่องควันเนี่ย
ครับ
มันมาแรงเนี่ยหลังจากรัฐบาลได้อนุมัติเรื่องกัญชาทันทีเลยนะ
มันเกี่ยวอะไรกันเนี่ย เกี่ยวอะไรกัน ถ้าคุณจะมาโยงอ่ะ
ควันกัญชามันคงเยอะไปทั่วเมืองมั้ง
คุณจะ อย่างถ้าที่นี่เขายังไม่สูบกัญชากันแหมต้องรอให้ออกกฎหมายก่อนกฎหมายก็ยังไม่ได้เอาละยังไงก็เป็นความคิดของคุณทอมเช้าวันนี้เรื่องตั้งแต่เรื่องโดนัลด์ทรัมป์ไปจนถึงเรื่องกัญชาและเรื่องฝุ่นละอองนะครับก็
ว่า ก่
ต้อง
อนจบผมขอ
ครับ
อีกเรื่องเดียวได้ไหมครับพี่เพราะวันนั้นอยากให้ประชาชนเริ่มรู้ว่า
ครับ ครับ
คุณสุทธิชัยกำลังพิจารณาทำของดีๆให้กับประชาชนนะครับ
ครับผมครับผม
คือ แฟนๆคลับที่ดูกันอยู่นะครับเราก็รู้ว่าคุณสุทธิชัยเนี่ย
ครับ
เป็น forever young นะครับ
Forever young
แล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมแก่
<laughs> ไม่ยอมไม่ยอม
แต่ผมก็เชื่อว่าคนอย่างสุทธิชัยคุณสุทธิชัยอยู่เนี่ยมีเยอะที่อายุอาจจะเลขสูงแต่จิตใจเนี่ยครับยังวัยรุ่นอยู่นะครับ
ครับครับ
คุณสุทธิชัยก็พิจารณาว่ากำลังจะจัดนะครับ
ครับ
สัมมนาใช่ไหมครับให้
ครับ
คนมาไม่แก่ให้คนไม่แก่ใช่ไหม
ไม่ยอมแก่แต่คนไม่ยอมแก่ใช่
ให้ ผมว่าอันนี้เป็นดีมากไงต้องฝากคุณสุทธิชัยแล้วเดี๋ยวเรามาจัดด้วยกันแล้วก็
Forever young ครับ ครับ
ให้คนที่ไม่ยอมแก่มาฟังกันแล้วจะมีคนมาด้วยจากอเมริกาอะไรใช่ไหมครับพี่
แน่นอน ใช่กำลังหาทางที่จะให้ทำอะไรให้มันสนุกสำหรับคนที่ยืนยันว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขเท่านั้นเราจะอยู่ที่จิตใจเราอยู่ที่การ ปรับตัวรักษาสุขภาพจิตใจสภาพจิตและร่างกายเราโอ้อยู่ได้อีกนานครับเดี๋ยวนี้ผมเชื่อใน AI ผมเชื่อในนวัตกรรมใหม่ๆที่จะทำให้คนมีสุขภาพดีที่จะอยู่ได้นานๆ
งั้นเดี๋ยวหลังจากเราพิจารณาจัดยังไงแล้วอยากเชิญทุกคนมานะครับว่า
ครับ
you're only as old as you want to be old
ถูกต้อง
ดูคุณสุทธิชัยยุนเป็น example ที่สุด
ถูกต้องเราจะไม่ยอมแก่เราจะแก่เฉพาะถ้าคุณคิดว่าคุณแก่คุณก็แก่แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่แก่
บอกว่าตั้งชื่อนี้เลยเป็นสัมมนาฉันไม่ยอมแก่
<laughs> นั้นทำเดินทางปลอดภัยนะครับและยังไงก็
ขอบคุณมากครับพี่ครับเจอกันอีก 3 อาทิตย์ครับพี่ครับ
รายงาน ได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ